เอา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  โอ้ย เดี๋ยวย้ายไปนั่งพุ่นก็ได้ ไปนู่นไปนู่นเลยไม่ต้องมานี่เลยลูกไปนู่นไปนู่นมา มายายอยู่นี่มา ยายอยู่นี่แล้วหนูขายอะไรจ๊ะ
ฉัน
จ๊ะ
ใครคิดเธอ
หนูขายอะไรคะ ขายลูกชิ้นเหรอเท่าไหร่คะ
แฮป
กี่บาทคะ
แฮป
คะกี่บาทคะ ค่ะขอบคุณ
มาแล้วเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะตังค่ะ
ต้องก่อนนะ
อ่ะตังค่ะ ค่ะ
โอ้ยต้องร้อนก่อนร้อนก่อน
อะไรนะ อะไรนะ
ต้องร้อนก่อน
ต้องร้อนก่อนโอเคเอาไปทอดก่อนนะ เอาไปทอดก่อนนะ ทอดเลยนะ แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ ฮึบโอ้โหอร่อยจังเลย อืม
อาทิตย์หน้า
เออกินมีอะไรมั่งมีอะไรกินมั่งให้ยายหน่อยยายยายหิวข้าว ยายหิวข้าว
แจง ไอชิม
จ้า อ๋อ ไอศครีมเหรอเอาหมอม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 น้องเพชรเอามานี่ลูกมาเออยื่นมา อึบอึบอึบ โอ้มันขี่ไม่ได้ค่ะ <laughs> ระวังมันเนี่ยมันจะเป็นแผลนะลูกเนี่ย
อันนี้ไหม พี่จะมีไหม
ไอ้ตรงนี้เหรอนั่งขี่ตรงนี้เหรอ นั่งขี่ตรงนี้เหรอ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ เอา
หยุด
โอ้ย
ฮัลโหล
หยุดนะ เอาเอาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยเนาะ เล่นน้ำเขากันเด้อพี่น้องเอ้ยข่อย บ่เล่นบ่ได้เอามา มา ฮึดทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ
โอ้ย ปึ้งปึ้ง โอ้ยใช่ไหม การรวดจับ
โอ้ตำรวจจับโอ้ยตำรวจมาจับข่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตำรวจจับข่อยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันมา มาเล่นด้วยกันมา
ยังรวดจับ
โอ้ตำรวจจับเหรอโอ้ยขอโทษโอ้ยขอโทษค่ะผิดไปแล้วไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไปจับได้
ตำรวจจับได้แล้วโอ้ยไปเล่นมอเตอร์ไซค์จังไหนจังหูจักว่าตำรวจจับนี่อ่ะโอ้โห
ของแม่ระบบเลย
ไม่ รับรับผิดแล้วค่ะจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
แม่ใบหมดเลย
หยุด หยุดจับได้แล้วไปทำผิดมาไหนทำผิดมาจากไหนคะ โอ้ แต่ทำอีกไหม ต่อไปจะทำอีกไหม ต่อไปจะไม่จะห้ามทำอีกนะ โอเคไหมคะ
เอาไปนี่อ้ายตำรวจ
อ๋อ ตำรวจ
ตำรวจจับ
หนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
ไม่ใช่ไก่ชิม
หนูสัญญา
ไม่ใช่มือนี่
หนูสัญญา
อย่ายืดนะ
ยายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
แต่อย่ายืดนะไก่ชิมนะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อค่ะอ๋อหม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 อสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีค่ะ โอเคไหมคะ ว่าหันก็ไปเรียนขายของมานี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็ไปพูดได้ไหมพูด สวัสดีค่ะ รถจะหลายให้แน่หุ่นรถหลายคัน ขายไหมคะขายอะไรจ๊ะ แม่ค้าเพชรอุ้ยโอย เจ้าเบิ้งกันนั่นได้ละ เบิ้งเบิ้งพลอยดู ป้า เออ เพชร เพชรจ๋า น้องเพชร น้องเพชร เออ น้องเพชรน้องเพชรเป็นอะไรคะ ทำความสะอาดบ้านโอ้ทำความสะอาดบ้านไปแล้วค่ะนู่น นู่นเป็นช่างแล้วโอ้ช่างเลื่อยโอ้ย ทำความสะอาดบ้าน ครับโอ้ เปิดประตูออกมาแรงจัง เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรล่ะลูก ได้อะไรมา อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้เอง อ๋อประกอบลูกประกอบประกอบช่างเพชรทำอะไรอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะเออมึงอย่าเบิ้งเอาบ่เนี่ยเอา เขารู้ได้ไงว่าใส่หมวกแล้วต้องไปทำเออทำเป็นช่างอ่ะนั่นนั่นนั่นโอ้ย โอ้ยเนาะเด็กน้อย เฮินเฮินเฮิน เฮิน ไปกันเลย อ่า ไปกันเลย อ้าว เดี๋ยวนะคะ ใครล่ะ ไหนเนาะอยู่ไหนนะ สร้างลือ คนอยู่ไหนนะ คนอยู่ไหนนะ เอา กล้องหลังตัวนี้ นี่กล้องหน้าเออกล้องหน้าเขาจะเห็นเด็ก เด็กเด็ก ไหนนะ ไหนนะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ โอ้ย อ๋อพี่ ค่ะ ขายอะไรมั่งนะแม่ค้า แม่ค้าขายอะไรคะ อ๋อ แม่ค้าซื้อทอดไข่หน่อยได้ไหม
รถพังเลย
อ๋อ รถพังเลย
รถพัง
เออช่วยด้วย